เช้าวันจันทร์ในย่านธุรกิจ พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบสะท้อนแสงไฟขาวจ้า เขาเดินผ่านประตูหมุน เสียงส้นรองเท้าดังซ้ำซากเหมือนนาฬิกาที่เร่งเร้า ผู้หญิงคนแรกทรุดลงต่อหน้า เอกสารกระจาย เสียงร้องขอความช่วยเหลือเฉียบคม เขาชะงัก กลิ่นน้ำหอมหวานจัดกระแทกจมูก สายตาคนรอบข้างจับจ้อง ผู้หญิงคนที่สองล้มซ้อน มือเกาะแขนเขาแน่นเกินเหตุ ฝ่ามืออุ่นชื้นทำให้ผิวหนังสั่น ยามรักษาความปลอดภัยรีบเข้ามา เสียงวิทยุแตกพร่า หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น นี่คือวันที่ 99 รูปแบบเดิม สายตาเดิม คำกล่าวหาเดิม เขาเดินต่อ ไหล่ตึง ลมหายใจสั้น ลิฟต์เปิดออก ผู้หญิงอีกคนเอนตัว ร่างกายปะทะออกเขา กลิ่นแอลกอฮอล์ปนกลิ่นดอกไม้ เขาถอย เหงื่อเย็นไหลตามสันหลัง เสียงหัวเราะแผ่วดังจากมุมห้อง เมื่อประตูลิฟต์ปิด ความเงียบกดทับหู หัวใจเต้นเหมือนกลอง ชั้นล่างสุด โถงกว้างสว่างเกินจริง เสียงฝนกระทบกระจกดังไม่หยุด เธอยืนอยู่ตรงนั้น ชุดผ้าฝ้ายสีซีด รองเท้ายางเปื้อนโคลน มือเธอสั่น สายตาก้มต่ำ ลมหายใจเบาเหมือนกลัวทำเสียงดัง เธอก้าวพลาด เขาเอื้อมรับโดยไม่คิด แรงกระแทกนุ่มผิดคาด กลิ่นดินหลังฝนลอยขึ้น อุ่นและจริง ต่างจากน้ำหอมทั้งหมด ฝ่ามือเธอเย็น จับชายเสื้อเขาแน่น ชีพจรเล็กเต้นถี่ เสียงรอบข้างหายไป มีเพียงเสียงฝน และลมหายใจของเธอ เธอเงยหน้า ดวงตาใสสะท้อนแสงโถง ไม่มีการแสดง ไม่มีรอยยิ้มซ่อนเร้น หัวใจเขาสะดุด เหมือนพื้นทรุด โลกเอียงเล็กน้อย ความอึดอัดทั้งวันแตกสลาย แทนที่ด้วยความสั่นไหวที่ไม่รู้ชื่อ เธอรีบผละ แก้มแดง เสียงขอโทษแผ่วจนแทบหาย เขามองตาม มือยังอุ่น หน้าอกแน่นด้วยความรู้สึกใหม่ ผู้หญิงคนอื่นขยับเข้ามา เสียงรองเท้า เสียงหัวเราะ เสียงกระซิบ เขากลับไม่เห็น สายตายังค้างที่ทางเดินเปียกฝน หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เหมือนเพิ่งตกจากที่สูง และยังไม่ถึงพื้น เขาก้าวออกจากโถง เสียงฝนยังไล่ตามหลัง ร่มสีดำกางขึ้นรอบตัว แต่ความเย็นยังซึมผ่านรองเท้า เธอเดินนำหน้า ระยะห่างไม่กี่ก้าว แต่ดูไกลเหมือนอีกโลก รถหรูจอดเรียง ไฟหน้าแยงตา น้ำฝนสะท้อนเป็นเงาแตก ผู้หญิงคนหนึ่งสะดุดใกล้ประตูรถ เสียงร้องดังเกินจริง แขนเหยียดมาทางเขา เขาหยุด ภาพเดิมพุ่งกลับมา หัวใจแข็งทื่อ เธอหันกลับ ดวงตาตกใจ มือเธอเอื้อมมาโดยไม่ตั้งใจ ปลายนิ้วแตะกัน เบา แต่เหมือนไฟช็อต ผู้หญิงคนนั้นล้มลงเอง เสียงโวยวายดังขึ้น ยามรีบวิ่งเข้ามา ฝนตกหนักกว่าเดิม เสียงเหมือนผืนผ้าใบถูกฉีก เขามองเธอ ริมฝีปากสั่น ไหล่หดเล็กน้อย เธอถอยหนึ่งก้าว น้ำฝนเปียกผม เส้นผมติดแก้ม รถบรรทุกผ่าน น้ำกระเซ็นใส่ขา ความเย็นกัดผิว เขาถอดสูทคลุมให้ กลิ่นผ้าสะอาดห่อหุ้ม ต่างจากกลิ่นโลกภายนอก เธอชะงัก มือจับผ้าแน่น เสียงหัวใจเต้นชัดในความเงียบ สายตาคนรอบข้างเริ่มจับจ้อง เสียงกระซิบดังเป็นคลื่น เขารู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนอากาศหนาแน่น หายใจยากขึ้น เธอก้มหน้า น้ำฝนไหลตามขนตา แยกไม่ออกจากน้ำตา ไซเรนดังไกล ไฟแดงสะท้อนบนพื้นเปียก ภาพสั่นไหว เขาก้าวเข้าใกล้ โลกทั้งใบหดแคบ เหลือเพียงเธอกับเสียงฝน ลมหายใจเธอสะดุด นิ้วมือเย็นจัด จับขอบสูทแน่นกว่าเดิม พื้นลื่น รองเท้าเธอไถล ร่างเอนเข้าหาเขา แรงดึงฉับพลัน สมดุลหายไป หัวใจหล่นวูบ เสียงฝนกลบทุกอย่าง ร่างทั้งสองเอนไปข้างหน้า เงามืดของรถใหญ่เคลื่อนเข้ามา เสียงเบรกดังแหลม โลหะครูดกับพื้นเปียก ไฟหน้ารถใหญ่สาดใส่ เงาทั้งสองทอดยาวสั่นไหว เขาดึงเธอเข้าหาอก แรงกระแทกแน่น ลมหายใจสะดุดพร้อมกัน รถหยุดห่างไปไม่กี่คืบ น้ำกระเซ็นสูง กลิ่นยางไม่ลอยฉุน เสียงตะโกนดังรอบด้าน ฝนยังไม่หยุด หัวใจเขาเต้นแรงจนหูอื้อ เธอสั่นทั้งตัว หน้าซบกับอกเขา เสียงหายใจถี่และเบา เขารับรู้ถึงน้ำหนักจริง ไม่ใช่การแสดง ไม่ใช่การจงใจ มือเธอเกาะเสื้อแน่น นิ้วเย็นจัด ชีพจรเต้นเร็วผิดปกติ ไฟไซเรนใกล้เข้ามา แสงแดงน้ำเงินกวาดผ่านใบหน้า โลกดูแตกเป็นเสี้ยว ผู้คนเริ่มมุง เสียงซุบซิบทับซ้อน สายตาเหมือนเข็ม เธอเงยหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว และความสับสน ริมฝีปากเปิดเล็กน้อย เหมือนอยากพูด แต่เสียงไม่ออก เขากลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก ความรู้สึกแน่นอกกดทับ มือเขายังโอบอยู่ รับรู้ถึงความอุ่นที่เพิ่มขึ้น ท่ามกลางฝนเย็นเฉียบ ผู้หญิงกลุ่มเดิมขยับเข้ามา เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้น จังหวะกดดัน หนึ่งในนั้นชี้มา รอยยิ้มแฝงเจตนา เสียงกล่าวหาลอยมาเป็นระยะ เธอสะดุ้ง ไหล่หด มือกำเสื้อเขาแน่นกว่าเดิม เขารู้สึกได้ทันที ความกลัวของเธอไม่ใช่การแซง มันสั่นลึกจากข้างใน ฝนไหลเข้าตา ภาพพร่า หัวใจเต้นแรงขึ้นอีก ยามก้าวเข้ามาขวาง แขนกาง เสียงสั่งการแข็งกร้าว เธอถูกดึงออกเล็กน้อย แรงนั้นทำให้เธอเซ ลมหายใจขาดห้วง เขาคว้าไว้ทัน แรงกระชากฉับ ความไม่พอใจพุ่งขึ้น มือเขาสั่น ไม่ใช่เพราะหนาว แต่เพราะความรู้สึกที่ปะทุ เสียงฝนเหมือนดังขึ้น โลกทั้งใบกดต่ำ บรรยากาศตึงเครียดจนหายใจยาก เธอมองเขาอีกครั้ง สายตานั้นสั่น แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ความกลัว เป็นความเชื่อใจที่เพิ่งก่อตัว บางและเปราะ ไฟรถสะท้อนในดวงตาเธอ แสงนั้นสั่นไหว เหมือนจะดับได้ทุกเมื่อ เสียงฝนเริ่มซา แต่ความเงียบกลับดังขึ้น ลมหายใจของเธอสม่ำเสมอขึ้นช้าๆ ยังสั่น แต่ไม่ถอย เขารับรู้ถึงน้ำหนักที่พิงอยู่ อบอุ่น และจริงเกินคาด แสงไฟถนนกระทบผิวน้ำ เป็นคลื่นสั่น เหมือนหัวใจเขา ผู้คนเริ่มแยกย้าย เสียงซุบซิบจางลง เหลือเพียงสายตาบางคู่ เธอขยับตัวเล็กน้อย เหมือนจะถอย แต่ลังเล มือเขาคลายช้าๆ ปล่อยพื้นที่ให้หายใจ แต่ยังไม่ห่าง เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แก้มซีด ริมฝีปากเม้มแน่น ฝนหยดสุดท้ายตกจากชายคา เสียงดังชัด เหมือนสัญญาณเตือน รถคันหนึ่งแล่นผ่านช้า ไฟท้ายแดงยาว ตัดผ่านความมืด เขารู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องจากด้านหลัง แรงกดดันกลับมา หนักขึ้น เธอรับรู้เช่นกัน ไหล่ตึง นิ้วมือกำแน่น ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นดินชื้นลอยขึ้นอีกครั้ง ชัดกว่าเดิม เขาเอียงตัวบัง เงาของเขาทาบลงบนเธอ เหมือนกำแพงบางๆ หัวใจเต้นแรง ไม่เป็นจังหวะ เหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่าง เธอกลืนน้ำลายลูกกระเดือกขยับช้า สายตาไหว เสียงฝีเท้าเร่งเข้ามา หนัก ไม่เป็นมิตร เงาหลายเงาทาบยาวบนพื้นเปียก บิดเบี้ยว น่ากดดัน อากาศรอบตัวเหมือนหดแคบ หายใจยากขึ้น ความเงียบตึงจนเจ็บ มือเขาขยับ จับข้อมือเธอเบาๆ เป็นสัญญาณ เธอสะดุ้งเล็กน้อย แต่ไม่ดึงหนี นิ่งฟัง เสียงฝนหยุดสนิท เหลือเพียงเสียงหัวใจ ที่ดังเกินไป แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบหนึ่งครั้ง สองครั้ง เงาทั้งหมดขยับพร้อมกัน ความรู้สึกอันตรายไหลเข้ามา เย็นเฉียบ เขาก้าวไปข้างหน้า ลากเธอตาม พื้นยังลื่น รองเท้าเธอเกือบพลาด ร่างเอน แรงดึงตึง มือทั้งสองแนบแน่น แน่นกว่าครั้งใด เหมือนกลัวหลุด เสียงใครบางคนเรียกชื่อเขา น้ำเสียงแข็ง แฝงแรงกด เธอหันมามอง ดวงตาเบิกกว้าง ลมหายใจสะดุด ความตึงเครียดพุ่งสูง เหมือนเส้นด้ายใกล้ขาด ในวินาทีนั้น เสียงนั้นใกล้เข้ามา หนักและชัด เขาหยุดกระทันหัน แรงดึงทำให้เธอชนแผ่นหลังเขา ลมหายใจเธอสะดุด ร่มในมือใครบางคนกระแทกพื้น น้ำกระเด็นขึ้น เย็นเฉียบ ไฟจากป้ายบริษัทส่องลงมา เงาหน้าคนแข็งทื่อ ดวงตาไม่เป็นมิตร เขารับรู้ถึงแรงสั่นจากร่างด้านหลัง ไม่ต้องหันก็รู้ เธอกลัว มือเขากำแน่นขึ้น เส้นเอ็นตึง ความรู้สึกปกป้องพุ่งสูง เสียงฝีเท้าอีกชุดหยุดลง ใกล้เกินไป อากาศตึงจนเจ็บหน้าอก ลมหายใจเขาหนัก ช้า เหมือนกำลังควบคุมตัวเอง เธอโผล่มองจากด้านข้าง ผมเปียกแนบแก้ม ดวงตาสั่นไหว แสงไฟสะท้อนในตานั้น ใส ไร้เล่ห์เสียงหนึ่งถอนหายใจแรง เหมือนหมดความอดทน บรรยากาศยิ่งกดต่ำ เขาขยับตัวบางมากขึ้น ไหล่กว้างรับสายตาทั้งหมด เงาของเขาคลุมเธอมิด มือเธอจับปลายแขนเสื้อ นิ้วเย็น แต่แรงจับแน่นขึ้น หยดน้ำไหลจากปลายผมเธอ ตกใส่หลังมือเขา เย็นวาบ เสียงรถไกลออกไป เมืองยังเคลื่อนไหว แต่ตรงนี้หยุดนิ่ง เขารู้สึกถึงจังหวะหัวใจเธอ ผ่านแรงสัมผัส เร็วและไม่สม่ำเสมอ ความทรงจำวันที่ซ้ำซากผุดขึ้น การล้ม การร้อง การเสแสร้ง แต่ร่างที่สั่นอยู่ตรงนี้ ไม่เหมือนสิ่งใด สายตาเธอเงยขึ้นอีกครั้ง ไม่ขอความช่วยเหลือ เพียงรอ รอการตัดสินใจ รอคำพูด รอการเคลื่อนไหว เขาสูดลมหายใจลึก กลิ่นฝน กลิ่นดิน กลิ่นความจริง มือเขาขยับ พาเธอถอยหนึ่งก้าว ช้าและมั่นคง พื้นยังลื่น แต่แรงจับไม่คลาย หัวใจยังเต้นแรง เสียงรอบตัวเงียบลงอีกครั้ง เหมือนทุกคนกำลังรอฟัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เขาก้าวอีกครั้ง ฝ่าเงาที่กดดัน รองเท้าหนังกระทบน้ำเบาๆ มือเธอถูกดึงตาม แรงนั้นมั่นคง ไม่เร่ง ไม่ถอย แสงไฟด้านหน้าเปลี่ยนสี จากขาวจัด เป็นเหลืองอุ่น ประตูกระจกอัตโนมัติเปิด เสียงเบา แต่ชัด อากาศอุ่นภายในโถงปฐผิวเปียกฝนทำให้เธอสั่นแรงขึ้นชั่วครู่ กลิ่นกาแฟจางๆลอยมา ผสมกลิ่นผ้าสะอาด ตัดกับกลิ่นฝนด้านนอก เสียงฝีเท้าหยุดที่ขอบประตู บางเงาไม่ตามเข้ามา แรงกดดันลดลงเล็กน้อย เธอหายใจลึก หน้าอกยกขึ้น ก่อนจะปล่อยออกช้าๆ มือยังไม่ปล่อย นิ้วทั้งสองแนบกัน อุ่นขึ้นทีละนิด พื้นหินแห้ง แต่หัวใจยังลื่น เหมือนยังไม่มั่นคง เขารับรู้ถึงสายตาพนักงาน ความเงียบที่ไม่เป็นมิตร คำถามที่ยังไม่ถูกพูด เธอหลบสายตาเหล่านั้น ยืนชิดเขามากขึ้น โดยไม่รู้ตัว ปลายนิ้วเธอสั่น แต่น้ำหนักที่พิงมา ชัดเจนขึ้น เสียงลิฟต์ดังติ้ง ประตูเปิดช้า เหมือนตั้งใจยืดเวลา เงาสะท้อนในกระจก ชายในสูทเปียก หญิงในชุดผ้าฝ้ายซีด ภาพนั้นทำให้เขาชะงัก บางอย่างแน่นอก โดยไม่เข้าใจ เธอเห็นเช่นกัน ดวงตาเบิกเล็กน้อย แล้วก้มลงอีกครั้ง ลิฟต์รอ แสงขาวส่องออกมา ตัดความมืดด้านหลัง เขาก้าวเข้า ดึงเธอตาม เสียงประตูเริ่มปิด ในวินาทีนั้น เสียงรีบเร่งดังขึ้นจากด้านนอก หนัก เร่ง ใกล้เกินไป เสียงนั้นกระแทกโถง ก้อง ใกล้จนสะเทือนอก ประตูลิฟต์หยุดชะงัก ช่องว่างยังเปิดค้าง ลมเย็นจากด้านนอกพัดเข้า เธอสะดุ้ง มือบีบแน่น ลมหายใจหายไปชั่วขณะ เงาหนึ่งพุ่งเข้ามา รองเท้ากระแทกพื้นดัง น้ำเสียงแข็งกร้าว ไฟลิฟต์สว่างจ้า สะท้อนใบหน้าตึงเครียด เหงื่อผสมฝนไหลตามกรอบหน้า เขาขยับตัว ยืนขวางช่องประตู ไหล่ตึง หัวใจเต้นแรง แรงจนรู้สึกที่ขมับ โลกเหมือนแคบลง เธออยู่ด้านหลัง แทบชนแผ่นหลังเขา ความอุ่นส่งผ่านชัด เสียงคนรอบข้างเงียบลง เหมือนกลั้นหายใจ รอฟัง ลิฟต์ส่งเสียงเตือนเบาๆ เหมือนเร่งเร้า กดดัน ไฟกระพริบอีกครั้ง เงาบนผนังสั่นไหว บรรยากาศอึดอัด เขารู้สึกถึงแรงดึงเบาๆ จากมือเธอ ขอไม่ให้ถอย กลิ่นผ้าฝ้ายเปียกฝนลอยขึ้น ผสมกลิ่นโลหะ และไฟฟ้า เสียงฝนด้านนอกดังขึ้นอีก เหมือนกลับมา ย้ำเตือนอันตราย คนตรงหน้าขยับเข้าใกล้ ระยะห่างสั้นเกินไป สายตาแข็ง เธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แต่ยังยืนอยู่ หัวใจเขากระตุก แรง เหมือนมีบางอย่างถูกแตะต้อง ประตูลิฟต์เริ่มปิดช้าๆ เสียงเสียดสีดัง น่ากังวล เงานอกลิฟต์ถูกตัดทีละนิด แสงภายนอกหายไป ความตึงเครียดยังไม่จาง ลิฟต์สั่นเบาๆ ก่อนจะเคลื่อนขึ้น แรงดึงทำให้เธอเอน เขาคว้าไว้ทัน แขนโอบกันแน่น หัวใจทั้งสองเต้นไม่พร้อมกัน ตัวเลขชั้นเปลี่ยน ช้า เหมือนตั้งใจถ่วงเวลา อากาศในลิฟต์อุ่นขึ้น เสียงหายใจดังชัด ใกล้เกินหลบ เธอก้มหน้า ผมเปียกหยดน้ำ ตกใส่พื้น เขามองตัวเลขนิ่ง ลมหายใจลึก ความรู้สึกหนักอึ้ง ความเงียบกดทับอีกครั้ง ไม่มีทางหนี ไม่มีทางถอย ลิฟต์ยังคงเคลื่อนขึ้น ช้า ท่ามกลางหัวใจที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเสียงสายเคเบิลเสียดสีกัน แผ่ว แต่ชวนขนลุก ตัวเลขกระพริบ ชั้น10ชั้น11ลิฟต์สั่นอีกครั้ง แรงสั่นส่งผ่านฝ่าเท้า ขึ้นมาถึงหัวใจ เธอสูดลมหายใจสั้น เหมือนอากาศไม่พอ ปลายนิ้วเย็นเฉียบ เขารับรู้ทันที แรงกดดันในอกเพิ่มขึ้น เหมือนมีบางอย่างผิดปกติ ไฟด้านบนหรี่ลงชั่วขณะ เงาทั้งสองทาบชิด เกือบซ้อนกัน เสียงโลหะดังครืด ช้า ยาว ลิฟต์หยุดกระทันหัน แรงกระชากทำให้เธอเซ เสียงหายใจขาดห้วง ไฟฉุกเฉินติด แสงแดงสลัว เปลี่ยนสีผิวทุกอย่าง ความเงียบถาม หนัก อึดอัด เธอเงยหน้า ดวงตาเบิกกว้าง สะท้อนแสงแดงสั่นไหว มือเธอคว้าแขนเขา แรงนั้นไม่สุภาพ แต่จริง หัวใจเขาเต้นแรง ดังในหู เหมือนกลองเตือนภัย เสียงประกาศไม่ดัง มีเพียงเสียงลมหายใจ ที่ดังเกินไป อากาศเริ่มอับ กลิ่นโลหะ กอลิ้นไฟฟ้า เธอกลืนน้ำลาย คอขยับช้า ไหล่สั่น เขาขยับเข้าใกล้ โดยไม่คิด ระยะห่างหายไป หลังเธอชนผนัง ความเย็นจากโลหะส่งผ่านทำให้เธอสะดุ้ง ไฟแดงกระพริบอีกครั้ง จังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนหัวใจทั้งสอง เสียงบางอย่างดังจากเพดาน ติก ติก เธอหลับตาแน่น ลมหายใจสั่น เหมือนกลั้นเสียงร้อง เขายกมือขึ้นบัง เงามือทาบบนผนัง ใหญ่และสั่น เหงื่อเย็นไหลตามขมับ ไม่รู้มาจากความร้อน หรือความกลัว เสียงโลหะดังอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม เหมือนมีบางอย่างขยับ ลิฟต์เอียงเล็กน้อย แทบไม่รู้สึก แต่หัวใจรับรู้ เธอเปิดตา มองเขาใกล้เกินไป ลมหายใจแตะกัน ดวงตาคู่นั้นสั่น เต็มไปด้วยคำถาม ที่ยังไม่มีคำตอบ ไฟแดงดับวูบ ความมืดเข้ากลืน ในเสี้ยววินาทีเดียวความมืดแน่นทึบ เสียงทุกอย่างขยาย ลมหายใจสองจังหวะปะปน ใกล้จนแยกไม่ออก อุ่นและสั่น เธอขยับ ไหล่ชนผนัง เสียงผ้าสีกันเบาๆ หัวใจเขาเต้นแรง แรงจนรู้สึกที่ปลายนิ้ว เหงื่อซึม เสียงติ๊กจากเพดานดังอีก ชัดกว่าเดิม เหมือนนับถอยหลัง ลิฟต์เอนเพิ่มขึ้นเล็กน้อย พื้นเอียง สมดุลสั่นคลอน เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นโลหะคลุกคลุ้ง แสบจมูก มือเธอควานหา แต่หน้าอกเขา แรงและไม่ตั้งใจ เขาชะงัก กล้ามเนื้อเกร็ง เลือดสูบฉีดแรง ไฟฉุกเฉินติดอีกครั้ง แสงแดงวาบ ตัดความมืด ดวงตาเธอปรากฏตรงหน้า ใกล้ ใส ตื่นตระหนก ริมฝีปากเธอสั่น เหมือนพยายามควบคุมเสียง ไหล่ยกขึ้น เสียงโลหะครูดดังจากด้านล่าง ยาว ลึก แรงสั่นสะเทือนพุ่งขึ้น ผ่านขา ผ่านลำตัว เธอเสียหลัก ร่างเอนเข้าหาเขา แรงปะทะแน่น หลังเขาชนผนัง เสียงดังทึบ ลมหายใจขาดช่วง มือเขายกขึ้นรับ โอบโดยไม่รู้ตัว แรงนั้นปกป้อง ไฟแดงกระพริบถี่เงาทั้งสองทับซ้อน เหมือนร่างเดียว อากาศร้อนขึ้น หายใจยาก เหงื่อไหล เสียงจากวิทยุฉุกเฉินแต่พร่า ไม่เป็นคำ ยิ่งเพิ่มความกดดัน เธอกำเสื้อเขา นิ้วจิกแน่น แรงเกินกลัว หัวใจเธอเต้นถี่ส่งผ่านนอกที่แนบชิด ชัดเจน เขาก้มหน้าเล็กน้อย ได้ยินเสียงลมหายใจเธอ สั่นและไม่สม่ำเสมอ แสงแดงสะท้อนหยดน้ำบนขนตา เป็นประกาย เหมือนน้ำตา เสียงโลหะดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้ หนัก ลิฟต์กระตุกแรง พื้นสะเทือน ความรู้สึกตกวูบ เธออุทานเบาๆ เสียงแตก เต็มไปด้วยความกลัว เขากระชับอ้อมแขน กล้ามเนื้อเกร็ง หัวใจเต้นแรงขึ้น ความเงียบฉับพลันเข้าปกคลุม ก่อนเสียงบางอย่างจะดัง จากด้านล่างของลิฟต์ เสียงนั้นค่อยๆแผ่วลง จากคำราม เหลือเพียงลมหายใจของเครื่องจักร แรงสั่นหยุด ลิฟต์นิ่ง เหมือนกลั้นหายใจพร้อมกัน ไฟฉุกเฉินสว่างคงที่ แสงแดงอ่อนลง เป็นสีส้มอบอุ่น ความเงียบไม่กดทับอีกต่อไป อากาศเริ่มไหล ช้าแต่พอ เธอค่อยๆคลายแรงจับ นิ้วที่จิกแน่นเริ่มอ่อนแรง ไหล่ลดลง เขายังโอบอยู่ แต่ไม่บีบ เป็นเพียงที่พิง เสียงวิทยุฉุกเฉินดังชัดขึ้น คำพูดเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ความช่วยเหลือกำลังมา เธอหลับตา สูดลมหายใจยาว เหมือนเพิ่งผ่านพายุ เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง แววกลัวจางลง เหลือเพียงความเหนื่อยล้า ลิฟต์เคลื่อนลงช้าๆ ไม่สั่น ไม่เร่ง ประตูเปิดออกในที่สุด แสงขาวจากโถงส่องเข้ามา สว่างและปลอดภัย ผู้คนรออยู่ด้านนอก เสียงพูด เสียงก้าวเท้า เขาพาเธอออกมา มือยังไม่ปล่อย แต่ผ่อนคลาย พื้นแข็งและมั่นคง ความรู้สึกตกวูบหายไป หัวใจเริ่มเป็นจังหวะ เธอหยุด หันมามองเขา สายตานิ่งและจริง ไม่มีคำพูด ไม่มีสัญญา มีเพียงความเข้าใจ เขาพยักหน้าเบาๆ เหมือนตอบรับบางอย่าง ที่ไม่ต้องเอ่ย ฝนด้านนอกหยุดแล้ว พื้นยังเปียก แต่ฟ้าเริ่มเปิด เธอก้าวออกไป ช้า มั่นคง เขามองตาม รู้สึกถึงความเงียบที่ต่างจากเดิม ไม่ว่างเปล่า ในวันที่เต็มไปด้วยการเสแสร้ง ความจริงได้เดินผ่าน และทิ้งร่องรอยไว้ในหัวใจ ความรักไม่ได้เริ่มจากคำพูด แต่จากช่วงเวลาที่โลกเกือบพัง และมีใครบางคนไม่ปล่อยมือ